สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ พบกับแม่กำนันสตอรี่ วันนี้แม่กำนัน จะ คลิปนี้แม่กำนันจะพาเพื่อนๆมาดูบอนอีกหนึ่งต้นที่สวยไม่แพ้กันนะคะ ซึ่งกระแสก็กำลังมาเหมือนกัน มีเพื่อนๆหลายคนที่ต้องการนะคะ มีอีกหลายท่านที่ยังต้องการ ถึงแม้ว่าจะไม่แรง แต่ก็ไม่แน่นะ บางต้นก็แรงเหมือนกันค่ะ บางต้นก็แรง แต่ตอนนี้ ก็ยังพอจับต้องได้เนาะ บางต้นก็ยังพอจับต้องได้ค่ะ ดูบอนสีมาหลายคลิปแล้ว คลิปนี้ก็มาดูบอนสีอื่นอีกนะคะ <laughs> บอนสีเหมือนกันแหละค่ะ แต่ก็เป็นบอนอีกหนึ่งสีที่กำลังมีความนิยมกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดณวันนี้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันได้เลยค่ะว่าบอนต้นนั้นคือบอนสีอะไรค่ะ มาดูกันค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ คือบอนดำค่ะ เห็นไหมคะ บอนดำนะคะ นี่ค่ะ บอนดำ คือ บอนดำนะคะ แม่กำนันก็มีอยู่หนึ่งต้น หนึ่งกอนี้ลักษณะของบอนดำ เขาก็จะ มีสีเข้มๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่บาง ที่มันสีเขียวๆก็คือมันไม่โดนแดด บอนดำ ก็เป็นไม้น้ำอีกชนิดหนึ่งนะคะ บอนดำก็เป็นไม้น้ำชนิดหนึ่งที่ตอนนี้นิยมเอามาปลูกประดับสวนกันจ้า เนาะ ค่ะ จะปลูกในกระถางก็ได้หรือจะปลูกในน้ำก็ได้นะคะ กระถางแบบกระถางใหญ่ๆแล้วก็เรา ปลูกในน้ำ ที่กระถางที่เขาไม่มีรูนะคะ กะละมังก็ได้อย่างนี้นะคะ หาที่ปลูกง่ายเนาะ ก้านใบของเขาก็จะเป็นสีแดงเข้มนะคะ ตัดกับใบเขามากๆเลยเห็นไหมคะ นี่ก้านใบเขาจะเป็นสีแดงเข้ม ตัดกับใบสีดำ สวยมากๆเลย สวยงามมากๆ ปลูกกลางแดดจัดๆนะคะ นอกจากใบจะสีสวยแล้วก็ยังทำให้เข้าใบใหญ่ด้วย อันนี้แม่กำนันไม่ได้ปลูกแดดจัดนะคะ มันอยู่ที่ร่มลำไรแล้วก็ไม่ค่อยโดนแดดด้วย มันก็เลยสีเขาก็ ไม่ดำเท่าที่ควรเนาะ ไอ้ที่เห็นสีเขียวๆนะเขาก็จะมีสีเขียวนะคะ ถ้าเขาไม่โดนแดด ก็จะมีสีเขียวแบบนี้เลย ก็ ถ้าเขา โดนแดดจัดๆนี่ สีเขาก็จะดำ เราใส่กระถางเก่าๆก็ได้ค่ะ ตั้งไว้กลางแดด ดูดีมากๆเลยจ้า ถ้าเราเอาไว้แดดจัดๆนอกจากจะทำให้สีเขาสวยแล้ว ยังทำให้เขาใบใหญ่อีกด้วย นี่ของแม่กำนันนี่มันไม่จัดนะคะ เดี๋ยวแม่กำนันจะเอาออกไป เอาไว้กลางแดดจัดๆเลยตอนนี้ เนาะเขาจะได้ แล้วก็นี่แม่กำนันเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงในน้ำนะคะ จะเปลี่ยนกระถาง ที่มันมีน้ำขังได้ แล้วก็จะตั้งไว้แดดจัดๆจะให้สีเขาดำบอนดำ เขาดูดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆบอนดำก็เป็นไม้น้ำอีกชนิดหนึ่งนะ ที่น่าหามาปลูก วิธีปลูกเขาก็ง่ายนิดเดียวเอง เนาะเพียงแช่น้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนิดหน่อยเองค่ะ เนาะไม่ต้องมาดูแลอะไรมากมาย <laughs> นะเอากะละมังมาปลูก เอาตั้งไว้กลางแดดมันก็แตกกอค่ะพี่น้อง ค่ะแม่กำนันสิเอาไปตั้งไว้กลางแดดแล้วก็สิเปลี่ยนกระถางนี่ปลูกใส่กะละมังโลดแม่นบ่ค่ะ เนี่ย ก็จะเปลี่ยนกระถางเขานะคะสวยนะคะบอนดำ บอกไว้เลย อันนี้สีเขาไม่ดำเท่าที่ควรแล้วก็มีสีเขียวบ้างเพราะว่ามันไม่โดนแดดจัดค่ะ แม่กำนันก็เลยต้อง อันนี้ไม่ได้ดูแลเท่าที่ควร ค่ะมัวแต่ดูแลบอนสีและไม้อื่นๆบอนต้นนี้อุ้ยอย่าน้อยใจนะลูกเดี๋ยวแม่จะดูแลแล้วแม่จะเปลี่ยนกระถางให้จะเอาไปตั้งให้กินแสงแดดทั้งวันแล้วก็ เนาะ เราเอาเขาไป ให้เขาอยู่แสงแดด จ้าทั้งวันแล้วก็ เอา กระถางที่ขังน้ำได้มาปลูกเขานะคะ แม่กำนันก็จะถือโอกาสเปลี่ยนกระถางให้เขาเลย แล้วเรามาดูกันค่ะว่าเมื่อเขาออก ปลูกในกระถางที่มีน้ำขังแล้ว และอยู่กลางแดดแล้วเขาจะสวยแค่ไหน คลิปหน้าเรามาดูกันนะคะ คลิปนี้แม่กำนันไปแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่กำนันด้วยค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้แม่กำนันไปแล้วสวัสดีค่ะ